ที่คนกำลังเห็นอยู่นะครับก็คือเบลเลตตินะครับทุกคนดู speed จัดจ้านขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมในเกม eFootball สองพันยี่สิบห้านะครับและวันนี้เราอยู่ในการรีวิวนักเตะนะครับซึ่งวันนี้ผมเปิดได้เบลเลตติมาหลายรอบแล้วทุกคนแต่ว่าผมจะ ทำให้คนดูนะว่าเบลเลตติมันวิ่งไวขนาดไหนเนี่ยตัวเนี้ย speed หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ acceleration นะครับก็คือ speed ต้นไวมากเบลเลตตินะครับเดี๋ยวดูก่อน ดูดิวิ่งอย่างไวนะครับดูการเปิดบอลไกลก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ดูจ่ายบอลสั้นบ้างนะครับ นี่ดูครับนี่ชิ่งสวยนะครับ แล้วก็ดูการเปิดบอลเข้ามาข้างในบ้างนะครับนี่เบลติ เปิดเข้ามาครับจังหวะนี้โอ้โห มีเปิดโค้งสวยๆเหมือนกันนะครับ โอ้โหทุกคนดูเดี๋ยวเบลตินะครับเติมมาโอ้โหดูสายเติมแล้วก็เปิดเข้าในจังหวะนี้เนม่าโอ้โห ผมบอกแล้วครับเบลตินี่เป็นนักเตะสายโหดเหมือนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวดูลูกยิงไกลของเขาหน่อยนี่เดี๋ยวดู speed ของเขานะครับดูครับโอ้ยไวมากทุกคนแล้วดูครับดูครับยิงนอกกรอบจังหวะนี้โอ้ยยิงแรงครับ ค่า kick power ก็แรงมากนะเบลตินะครับ นะเดี๋ยวไปดูพลังอื่นๆนะครับดูการยิงอื่นๆได้หรือเปล่า แล้วก็นี่ดูมุมนี้ โอ้โห เข้าง่ายๆเลยทุกคน ถือว่าเอาเรื่องกันเบลตินะครับดูครับโอ้โห speed อย่างไวครับ เดี๋ยวดูลูกปั่นของเขานะครับ เดี๋ยวดูมุมนี้โอ้โห แรงมากทุกคน เดี๋ยวนี่นี่ดู skill หลอก จึ๊กจัก แล้วก็ปั่นโอ้โหไม่ได้ปั่นกดผิดทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกก่อนว่าค่าพลังเขาโหดขนาดไหนอะนะฮะอีกครั้ง เดี๋ยวดูนะ นี่บิลตินะครับ นี่ถ้าใครคิดว่าจะเอาไปแถวสองยังโอเคอยู่นะบิลตินะครับเดี๋ยวไปดูค่าพลังอื่นอยู่ ถือว่าใช้ดีนะเบลติ เดี๋ยวไปดูค่าพลังนะครับทุกคน ตัวนี้ผมได้มาฟรีนะครับนี่ทุกคนดูค่าพลังคือหนึ่งร้อยสองคือเยอะมากๆทุกคนดูโอ้โหสุดยอดจริงครับ เป็นตัวแบ็คขวาของบาร์ซ่าครับนี่ดู player detail นะครับอันนี้เป็นร่างเบลตินะครับตอนที่อายุสามสิบนะครับแล้วเบลติเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสูงส่วนสูงที่ไม่สูงมากนะในตำแหน่งพวกเล่นเกมรับแต่ก็ไม่ได้เตี้ยเกินไปก็โอเคอะครับ แล้วก็ขนาดเท้าขวานะครับทุกคน นี่เป็นนักเตะสัญชาติบราซิลนะครับโอ้โห เป็นของ rare ตัว แล้วก็จะเป็นนักเตะสไตล์ attacking fullback นะครับก็คือเป็นพวก fullback สายเล่นเกมรุกอะไรประมาณนี้ครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนี่ดูครับ overall rating นะครับค่าพลังโดยรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยสองนะครับถ้าปกติที่เก้าสิบเจ็ดอันนี้ก็คือมีบวกเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสองนะผมจะพูดถึง เราจะผมจะพูดถึงตอนนี้เขาบวกเพิ่มไปเลยนะครับ มันจะได้แบบคุยง่ายนะ ไม่ต้องไปอะไรละนะ แล้วก็ attacking awareness นะครับ จะเป็นปฏิกิริยาการส่งเสริมในในเรื่องของเกมรุกนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยก็ถือว่าอ่า ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าไม่น้อยเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบเขาแบ็คหลังไอเป็นแบ็คขวานะครับ มันจะเติมเกมเท่ากองหน้ามันก็ไม่ได้แต่ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด นี่ถือว่าเยอะอยู่ แล้ว ball control เจ็ดสิบแปดนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ dribbling ในการเลี้ยงบอล แปดสิบ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ tight possession การครองบอล เจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันทุกคนนี่ มาดูในเรื่องของ low pass นะครับ แล้วก็ lofted pass low pass คือการจ่ายบอลสั้นเนี่ย ค่าพลังเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็ lofted pass นะครับ การวันการวางบอลยาว การเล่นบอลไกลเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า finishing เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ นะครับ การยิงไกลแถวสองเนี่ยก็อาจจะ ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเข้าข้อเข้าตีนเขานะครับ แต่หากจะ หวังเป็นแบบพึ่งพาให้ยิงเท่ากองหน้าเนี่ย ความคมมันอาจจะไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ heading การใช้หัวนะการใช้จังหวะ การชิงจังหวะมงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะ เจ็ดสิบห้า นี่ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ถือว่า ช่วยทีมได้เยอะนะครับ แล้วก็ลูกตั้งเตะเนี่ยอาจจะมองข้ามไปนะครับ ทุกคนอาจจะมีนักเตะที่เล่นลูกตั้งเตะอยู่แล้วในทีมนะครับ ตัวนี้ลูกตั้งเตะน้อยนิดหนึ่ง set piece นะ หกสิบห้าคะแนนนะครับ แล้วก็ curl นะครับ จะเป็นการปั่นบอลนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ก็ถือว่า สวยงามอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ดู defensive นะครับ defensive awareness นะครับ ปฏิกิริยาในการเล่นเกมรับอยู่ที่ แปดสิบสอง เนี่ย ถือว่า เฮ้ยถือว่าสูงนะครับ ในเรื่องของสไตล์การเป็นแบ็คนะครับ ถือว่าสูงอยู่แล้วก็ tackling แปดสิบสาม เนี่ย การแย่งบอลก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับ แล้วก็ aggression นะครับ ความดุดันนะครับ ในการแย่งบอลอยู่ที่ แปดสิบ มันก็ถือว่าสวยงามครับ ในเรื่องของเกมรับเนี่ย แล้วก็ defensive engagement นะครับ ก็อยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ จะเป็นอ่าเป็นเหมือนกับตัวนี้ก็คือการช่วยเหลือเรื่องของเกมรับนะครับ การซ้อนเพื่อนอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นโดยรวมในเรื่องของเกมรับเนี่ยตัวนี้ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับ และเกมรุกก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับ นี่แต่ว่าไฮไลท์ตรงนี้คือ speed หนึ่งร้อย ทุกคนคือวิ่งอย่างกับหูวิ่งลืมบัวลืมตีนเลยครับ speed หนึ่งร้อย แล้วก็ acceleration นะครับ speed ต้นอยู่ที่ เก้าสิบห้า ถือว่าสูงมากๆนะครับในนักเตะ คือ หนึ่งร้อย เนี่ยแทบจะไม่เห็นใครเลย ขนาดเอ็มบัปเป้ยังไม่ถึงเลยครับหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ kicking power นะครับ พลังแรงเตะที่ เก้าสิบสี่ ถือว่าสูงใช้ได้นะครับ jumping นะการกระโดด เจ็ดสิบห้า ก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็ อ่า physical contact นะครับ เป็นความแข็งแกร่งของร่างกายที่ แปดสิบ นะครับ แล้วก็ balance แปดสิบสอง ถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็นี่เป็นนักเตะที่ว่า เกิดมาเป็นแบ็คอย่างแท้จริงนะครับ วิ่งสุดลงสุดแน่นอน เพราะว่าค่า stamina อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ โอ้โห เรียกว่าโหดเกินนะครับนะ นี่ดูครับ โอ้โห skill skill อะไรก็มีให้เยอะแยะมากมายนะครับ นะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ ก็รีวิวไว้ครับสำหรับบิลเลตินะครับ หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่บิลเลตินะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ